วิธีการติดตั้งระบบน้ำสปริงเกอร์แบบง่ายๆในสวนลำไย สิบสอง ไร่ค่ะ อันนี้เราแค่มาใส่ระบบสปริงเกอร์ น้ำเป็นน้ำบาดาลนะคะ สูบขึ้นใส่แท้ง แล้วก็ปล่อยลงมาตามท่อนะคะ มันก็จะมีวาล์วล็อกแต่ละจุดนะคะ ซึ่งตรงนี้ในการติดตั้งสปริงเกอร์เนาะ ท่อที่เราใช้ค่ะ ก็เป็นท่อ พี อี นะคะ ขนาด ยี่สิบ มิล อ่า อันนี้ราคา หกร้อยเก้าสิบ บาท ยาว สองร้อย เมตรนะคะ ท่อของเขานะคะ ท่อ พี อี ยี่ห้อแชมป์นะคะ อุปกรณ์ชิ้นต่อมาก็เป็นฝาครอบสามทางนะคะ แล้วก็ข้อต่อสามทาง แล้วก็สปริงเกอร์ขนาด ยี่สิบ หุน ตัดลวดนะคะ ลวดเส้นเล็กนะคะ ตัดเพื่อที่จะเอามัดยึดระหว่างสาย พี อี นะคะ ที่ต่อหัวสปริงเกอร์กับต้นลำไยนะคะ เราจะทำเสาเพื่อยึดตัวท่อสปริงเกอร์กับต้นลำไยนะคะ เราจะปักลงดินเนาะ ดังนั้นเราต้องทำให้มันเป็นแหลมนะคะ ฝั่งหนึ่งแหลมอีกฝั่งหนึ่งไม่ต้องแหลมนะคะ ไอ้ส่วนที่แหลมเราจะปักลงดินนะคะ แล้วก็มัดท่อสปริงเกอร์ติด อันนี้ก็ทำตามจำนวนต้นลำไยนะคะ ถ้าลำไยมี สองร้อย ก็ทำ สองร้อย เล่มนะคะ ตัดให้ยาวประมาณห้าสิบเซนติเมตรก็ได้ค่ะ ก็คือไม่ต้องเป๊ะนะคะ เหลื่อมล้ำอะไรได้
ไว้ไว้ไอ้พันกิ่งไง อืมที่มัด เอาแถวแรกอ่ะ
อันนี้เอาไว้พันกิ่งได้
หนึ่งสอง หนึ่งต้นสองต้นนี้ มันได้สิ
อืม มันท่อละสี่เนาะ อันนี้สามทาง
อืม ขึ้นไปต้นนู้น จริงมันต้องมีกรรไกรของพี่กรรไกรตัดอะ
ไม่มีกรรไกรตัด
ไม่ได้เอามา
ไม่ได้เอามา อันนี้ปักไม้ตรงกลาง เอาหัวสปริงเกอร์มาใส่ ยี่สิบมิล
เอาไปใส่นี่ละ ใส่แค่แค่นั้นก่อน โยก วิ่งทีหลัง
ทำไมไม่ใส่ไปเลย
ตัวไม่พอ ตัวหัวไม่พอ ตัวนี้ไว้ตรงนี้
อันนี้ก็เรียบร้อยไปแล้วหนึ่งอัน
ใส่